สวัสดีครับพี่น้องนะครับ
คนหลังวันนี้เมีย
กับอีกหนึ่งมื้อ <laughs> นะครับมื้อเช้านี้บ่ผ่านครับมื้อเช้าบ่ผ่านนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ลองมาแก้ตัวเบิ่งนะครับ
ไอ้ที่เหลือเนี่ย
แก้ตัวแก้ตัวครับพี่น้องนะครับมาเบิ่งในเบิ่มเตรียมอีหยังมื้อนี้
เอาไปให้แม่
ครับ เฮ็ดแนวใดบัดนี้ ฮะ เฮ็ดแนวใดบัดนี้
เหยื่อสองสูตร
ฮะ
เหยื่อสองสูตร
โอ้ยได้บ่น้อ
เหยื่อสองสูตร
สองศูนย์แนวใดบัดนี้
สูตรโบราณก็สูตรใหม่ สูตรโบราณ สูตรดั้งเดิม
ฮะ
สูตรดั้งเดิม
ดั้งเดิมแนวใด
ดั้งเดิมที่เขาใส่ปลาแดกนะ
โอ้ยเอานี่ออก
เอาก็ใส่ไปโลด ไอ้ที่มองได้ผิดเลย
อีหยังบัด
จะเอาขึ้นเทิง
ฮะ
เอาขึ้นเทิง
อีหยังนี่
สวัสดีครับ
อีหยังนี่
เครื่องใส่
ของสอย
ไปแบกขึ้นไป
ให้หยังมัน
แบกขึ้นไป
เอ๊ะ แล้วเราบ่เนี่ย ๆนี่ไหนลำไห้ แล้วเรา นี่ให้หยังเนาะ แล้วเราบ่เนี่ย
ตุ่มดักกุ้งครับพี่น้อง <coughs> ไปหารอซื้อเมื่อวานมีสี่หลังไปซื้อว่าสิให้มันได้พอสิบหลัง มันบ่พอครับได้เพิ่มมาอีกสองหลังเป็นหกหลัง วันนี้นะครับแก้มือแก้มือนะครับหมู่บ้านนี่บ่ผ่าน
อีหยังอี
มื้อเช้านี่บ่ผ่าน นะครับ
ใส่ส่วนขึ้นไปข้างหน้าพี่
ครับนะครับ ในเบิ่ม เฮ็ดเหยื่อกุ้งอยู่นะครับ อย่าลืมแล้วจีข้าวใส่ปลาแดกให้พี่น้องนะครับ อันนี้คือขั้นตอนนะครับ นั่งผิงไฟไปพร้อมนะครับ จีเข่าไปนำนะครับ จีเข่าท่าปลาแดก ตำให้มันเหนียวครับพี่น้องนะครับ โดนน้ำจังสิได้บ่เปื่อยนะครับ
เพราะว่าอันเขาเอาหัวอาหารไปใส่มันก็ได้
หัวอาหารใส่มันบ่ได้เด้พี่น้องนะครับอย่าลืมแล้วจีข้าวท่าปลาแดกให้พี่น้อง
ผมเห็นเริ่มเสร็จ
เอ อ
ตะกี้เราใส่เนาะ สมปองมกจักหน่อย
เอาถ้าเบิ่งตอนต่อไปครับพี่น้องนะครับ
เนี่ยท่านเอาอัน
มันเป็นหยัง
โอ้
กับพ่อแล้วตัวหันกับปั้นปั้นเป็นปั้นเป็นปั้นไหมปั้นไปปั้นมัน
แล้วก็กลับไป
มาแน่
หกหลัง
จักหลัง
หกหลัง พอแล้วเอาเอาถุงพลาสติกใส่มือปั้นเอาตัว
อืม
ไป
ติ๊กตัว
ไปพี่น้อง
ปั้นเอาบัดนี้
โอ้ย
ไหลตั้งหากของไหลตั้ง
ไปครับพี่น้องนะครับมื้อนี้เปลี่ยนทำเลเปลี่ยนทำเลนะครับ เปลี่ยนทำเลนะครับ เปลี่ยนหม่องใส่นะครับ ไปนะครับมาเบิ่งสมุนสิพาไปใส่ใส่มื้อนี้นะครับ เนี่ย เอา แม่นบ่ล่ะสัว เอาเอาเอา เอาคือมาใส่หน้าเพิ่น ฮะ คือมาใส่หน้าเพิ่น
ห้ามจับสัตว์น้ำห้ามจับปลา
ไปบอกไม่ปะ
ย่างว่าไปลอง
โอ้ย
น้องไงด้วยสองน้องอยู่นี่ น้องเท่ง
โอ้ยว่าไป แล้วฉันไปอันหน้านั่นพุด
อย่าใส่ไปน้ำรวจ
ฮะ
หน้าห้องไปเลย นี่ก็ใส่ได้เนี่ย
บ่ได้ขอเพิ่นบ่
ใส่กันน้องหน้าหนู ง่ายดี
อ๋อนี่ ก็ว่าไป
อันนี้ปลาขี่พยอัด
โอ้ย
เอาจังไหน
เป็นแต่มีกระปูอยู่เด้พี่น้อง ไปใส่
เจ้าเพียงแต่เป็นย่ามมีเขา เขาไม่ใส่ตะเบ็ดกบ
ไปหยัง
ย่าน ลูกบ่ได้ย่านปลาเขามุน เอาจังไหนนี่
ไปสันย่างไปสัน
ไม่ใช่นี่สั่น
เอาบ่ขอเพิ่นบ่
มามีละ โวนช่วยยังหอมอยู่นี่ใส่ เออ
บ่ขอเพิ่นบ่ ดีๆทางลง
มันสมมันเป็นตะไคร่
นี่แม่ โอ้ยมีบ่น้อน้องบักใหญ่หนึ่ง บ่แม่นมาดักหมูเอาโลดพี่น้องบ้าน <laughs>
น้องไหนห้องไหนมองมีปลาขาวไปไข่
โอ้โอ้ ไอ้พี่น้องนะครับ คือบ่ขอเพิ่นเพิ่นนอนอยู่หน้าอยู่แม่นั่นแหม เบิ่งพุ่นน่ะเรียบแต่สิพาไปพี่น้อง อืมแม่ออมเลียนออกหน้าหมู่เลย เว้ยน้องแนวนี้บ่มีกุ้งดอกเว้ย
นี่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 
บ่แม่นมันน้ำเลิกกุ้งมันอยู่น้ำตื้นๆหนึ่ง
นี่
ฮะ
นี่ วัดวัดวัด ฮะ ห่วงบ่ขาดเลย
อิหยัง อิหยัง
แม่นแล้วนะ
อิหยังคือสิเป็นแนวนั้น
นี่ข้อง
มีอันนี้ก็มีอันนี้
ไอ้ใหม่บ้านนี่
เอาเอาเอา
บ่ได้ห่วงยางมาเด้อตกแว
หนึ่งหลังครับพี่น้อง
อุ้ยอุ้ยมาแล้วนี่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 
อืมมาใส่หนองนาเพิ่นเพิ่นสิบ่ว่าบ่ล่ะ บ่มีไม้ติ บ่อยู่ดอกแนวนั้น แม่ซักบ่ได้มานำหรือ โอ้ เอาคือเฮ็ดแนวนั้นมันก็สิล่มแหล้ว หลังแรกครับพี่น้องนะครับ มันคือบ่ลงน้ำมื้อนี้ ฮะ ไป
เลิก
ฮะ
เลิก
เอาเลิกก็ลงในตัวหมู่บ้านแห่งน้ำใหญ่ตัวคือลงซั่น
มันเตือน
ฮะ
มันเตือน
โอ้มีวัฒนาการ
หลังแรกยังบ่แล้วอยู่พี่น้อง
ในตา
หรือว่ามีกลุ่ม
ฮะ นั่นแหละมึง
เฮ้ยลองลองอยู่
หลังที่สองครับ เสียบลึกๆ
อยู่ไกลไร ระแวง
ได้หรอปะ
หลังที่สอง ไปกันต่อครับพี่น้องนะครับ
นี่ยังอ่ะ
เอาเพิ่นก็ใส่เพราะเพิ่น อย่าไปอยู่ของเพิ่นเด้อ
นี่
ปลากินบุเฮ็ดจะไปเล่น แล้วมันหยอกหอยดู
กุ้งเพิ่นตัวนั้น
เดี๋ยวมาหอยมากินที่ตับ
ฮะ เฮ็ดอิหยังอ่ะ
เนี่ย
เพิ่นเฮ็ดอิหยัง
เนี่ยหอยเนี่ยกุ้ง
ฮะ
เนี่ยหอย
เหี่ยบ่หอยแนวใดเด้อ
นี่เอียน
เอียน โหคือเอาไก่ของเพื่อนครับแก
ไปหมอโซ่นี่
อันนี้หลังที่สามครับ เอาคือบ่ลงหม้องหญ้าหก เฮ้ยเบิ่ม คือบ่ลงหม้องหญ้าหก
กุ้งกุ้งมันหลอด
ฮะ
กุ้งกุ้งมันหลอด
ถือมาบักหลายหลังหนึ่งหาหม้องใส่ก็บ่มี
ตามรังน้องผมครับ
ไปทางนี้ไปทางนี้
น้องนี่เด้
น้องไหน
น้องนี่
นี่เด้น้องนี่ก็ไปได้ได้ล่ะ
เอานี้ปลาดุก
ฮะ
ไปใส่ปลาดุกแล้ว
ปลาดุกใส่ยังไงครับ จะมาตอม
ไปต่อพี่น้อง เดี๋ยวแต่ นายเบิ่มสิพาไป ต่อครับ ย่างรถลัดทงดงๆไปพี่น้อง เอาไปกับไปสนะ โอ้ย เอ้ย เป็นน้องไหนอีก แต่มีกระปูอยู่พี่น้องนะครับ แต่ว่าดินคือเกียนครับแต่ละเพราะมันแห้งแล้ว โอ้ยไปต่อครับพี่น้องนะครับ ปุ้ยนะครับ ครับ ยางเละอ้วนเขาเรียกอะไรนะ รถเรียนนี่ยางลมครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าพอดินแห้งยางแข็งนี่เด้น้องหนึ่งเบิ่ม เบิ่ม มาใส่กุ้งหน้าเพิ่นเพิ่นสิบ่หายบ่ล่ะมื้ออื่นนี่ เดี๋ยวแต่สิพาเฮ็ดพี่น้อง หนาวครับพี่น้องนะครับสองมื้อสามมื้อนี่ นะครับมันมันลมเย็นนะครับ เย็นอากาศหนาวนะครับพี่น้อง อืมมองดินลมอยู่เป็น หากูดิผมว่านอนมื้ออื่น เอาเอาเอา เอาปีนขึ้นไป ขึ้นไป โอ้ย โอ้ย เอ้ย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  มาน้องนี่
บ่มีดอกล้างนี่ มุดลงน้ำแล้วเนี่ยล่ะ
โอ้ยเย็นหนาว หลังที่ สี่นะครับพี่น้องนะครับ เสือสีน้ำเงินนี่พี่ชายของนายออมครับนะครับ ไอ้ก็ต้อง อันนี้พี่ชายนายออมครับ เอาก็เดี๋ยวค่อยไป เบิบ ยินบ่ได้นี่ เดี๋ยวค่อยไป
ได้แบบไหนนี่
เอามาใส่ให้มันแม่มันใส่บ่ถือแค่นี่
ใส่บ่เป็นนี่นี่
ลงไปอีก ดูสิตัวอย่างเขามี
ลงสำไหน
น้ำลงไปอีก
พอแล้วนั่นน่ะ
น้ำขาจุ่มน้ำ
จมเลยได้นี่
มัดไว้ดีๆ
ขาลงไปด้วย
เอามัดไว้เลือกมันลอยลงน้ำเด้อ
บ้านเรามีน้ำให้อาบ
มันอยู่บ่ล่ะ ที่บ่ลอยบ่ หลังที่หาครับพี่น้อง อยู่อยู่บ่
อยู่อยู่
เอาขี้ตมบ้างครับไว้
เห็นปะ
โอ้ยก็ขี้ตมก็อยู่ในน้ำตัว ขี้ตมที่มาหาทั้งโคกบ่ นั่นแหละพ่อมา ที่ห้าครับผ่าน ไปกันต่อครับพี่น้องหลังที่หก หกหลังในมือนี้นะครับพี่น้อง มาแก้มือ
เหมือนของที่
ก็ไปใส่พูนไหม
ทฤษฎีนายพันค่อยเหล็กขีกด้วยครับ
พูนไปใส่
เมื่อ
ปลาบัวพูน
จังหลาย
ไปเลย
นั่นเป็นแหล่งปลาชุ่ม
เอา
เออเสื้อนี่
เอา
มาใส่เบ็ดตะกี้ก็แห้งเห็นแห้งหลายเลย
เขามาเอากุ้ง
เอาเดี๋ยวแต่เอาใส่ใส่ก็ใส่เอา
แต่มองได้ปลาบ่ขึ้นนี่มีตะไคร่แล้วก็หญ้าทึบ
ก็ย้อนทฤษฎีมึงละเมื่อวานนี่บ่ได้กุ้งจักโตน
นั่นมันบ่มีกุ้ง
ครับพี่น้องนะครับ ลมก็แห้งครับพี่น้องอุ้ยอ๋อไปหักไม่ให้หยัง นี่ ร้อยครับหกหลังครับนะครับ ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยว มาติดตามผลกันอีกมือหนึ่งนะครับมื้ออื่นเช้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับมาดูกันตอนเช้านะครับผมนะครับ ว่า มื้อนี้กับมื้อวาน ผลที่แตกต่างกันบ่นะครับ มื้อนี้ใส่น้ำหนองนะ <laughs> มื้อนี้ใส่น้ำหนองมื้อวานใส่อยู่หน้าชลประทานเลยอยู่หน้าเขื่อนเลยนะครับ อ่ะนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับขอบคุณความฮักความแพงกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณ ทุกๆความห่วงใยกันแล้วกันนะครับพี่น้องนะครับพี่น้องก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายนะครับดูแลตัวเฮาเองนี่แหละก่อนนะครับ เดี๋ยวจังพอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องนะครับ หายทุกข์หายโศกนะครับปลอดโรคปลอดภัยนะครับพี่น้อง นะครับ โอ้ย เลาะทุ่งไร่ทุ่งนายังมือแรงครับพี่น้องนะครับใน ในเบิ่มประกาศใส่หม่องครับมื้อนี้นะครับ มันหนาว เข็ด เข็ดแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เดี๋ยวจังพอคลิปหน้าคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้บักหลาในเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปนะครับพี่น้องนะครับ ฮักแพงกันไปด่วนๆนะเด้อพี่น้องนะครับ อยู่ดีมีแห้งทุกๆท่านทุกๆคนครับนะครับพบกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ